โอเคสบายดีเพื่อนๆทุกคน uh, วิดีโอนี้ขอยจะมาแนะนำวิธีการประกอบซาวกาด V8 เนะาะสำหรับใครต้องการเวอร์เพลงเนาะมีวิธีแหวใดเขามาเบิ่งกันเลยก่อื่นกับฟ้ากดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ขอยได้เฮ็ดคิปเ่าไปเนาะโอเคสำหรับวิธีการประกอบเครื่องซาวกาด V8 เนาะมีวิธีแหวใด,ดเอามาเบิ่งกันเลยร้อนอื่นเขาก็มาแกะกองของเขาเนาะ ามันจะมีันกันลมเนาะแล้วก็มีแบตเตอรี่อ่าเป็นแบตเตอรี่อ่ามันจะมีตัวนี้เป็นคู่มือของมันเนาะทุกคนคู่มือในการปักเสียบเนาะว่ามันทีนี้เรามาประกอบเครื่องกันเลยเนาะจะมีหลายอันหลายแนวเนาะทุกคนอ่านี่เป็นซาอการ์เนาะเป็นตัวปรับเสียงอย่างต่างๆเนาะโอเคครบเครื่องเนาะวันนี้เนาะ ทีนี้เขามาประกอบกันเลยทุกคนอ่าตัวนี้เป็นขาของมันเนาะทุกคนอ่าคนอื่นมดกัให้เขาจับตัวนี้เนาะโอเคหลังจากนั้นเอาขาของมาเนาะซุบใส่เลยแล้วก็ปั๊บได้เนาะอ่าตัวนี้เป็นลำโพงเนาะทุกคนมาที่ปักเสียบของเขาเนาะหลังจากนั้นเอาใส่ซาดเบดตัวนี้นี่เนาะปึ๊บมาเสียบใส่หูนี่เนาะ่า ตันนี้เป็นหม้อเก็บไฟเนาะเสียบเข้าไปปุ๊บหลังจากนั้นเอาตัวนี้นี่เนาะมาสากแบตเนาะเสียบปั๊บทีนี้มันก็นจะมีไฟเข่าเนาะทุกคนหลังจากนั้นเอามาประกอบไม้กันเนาะทุกคนมาที่สยตัวนี้เนาะทุกคน Okay. ทีนี้เขามาประกอบไม้กันก่อน,นเนาะทุกคน้าฟวฟึบตอนนี้หันไซเนาะโอเคหลังจากนั้นไม้ของเขาไซเนาะอ่าตัวนี้กันลมเนาะ,ะไซก็ได้เพราะไซก็ได้ก็นแนะน้ำให้ไซนี่แหละดีที่สุดเนาะทุกคนอโอเคเนาะทุกคนทีนี้ มาตัวนี้นเนาะมันจะมีเบื้องหนึ่งเป็นลักษณะแบบนี้มันจะบูคือกันเนาะทุกคนอ่เรากับตัวนี้กับมาเสียบใไซมันจะมีหูให้เสียบเนาะมันจะบูคือกันเนาะทุกคนมันจะพอดีกันเนาะตัวนี้จะเสียบตัวนี้บ่ได้เนาะมันจะมาเสียบตัวนี้เนาะปึ๊บโอเคหลังจากนั้นมาในเบื้องนี้นี่เนาะ เป็นเป็นเส้นเดียวกันเนาะตัวนี้เนาะทุกคนแล้วมาเสียบทีตัวนี้เนาะทุกคนโอ้นี่เนาะมันจะเป็นคอนเดนเซอร์เนาะทุกคนปึ๊บเข้ามาเนาะหลังจากนั้นมาในสายตัวนี้นะทุกคนาสายตัวนี้เขาจะเบื้องหนึ่งเขาจะเสียบไม้เนาะทุกคนโอเค แล้วนะอีกด้านหนึ่งเนาะเขาจะเสียบตัวเก็บไฟเขานี้เนาะทุกคนมันจะพอดีเข้ากันเลยเนะาเนะฮู้มนเนาะพึบมามาในฝังตัวซาวกาดของเขาเนะทุกคนก่อนอื่นเลยเข้าต่องมาตัวชาจเบ็นี่ก่อนเนาะทุกคนเข้าต้องหาหัวชาดเบ็ตัวนี้เนาะปักใสพึบแล้วมาเสียบสกัก ไปเนาะปึ๊บแล้วมาที่ตัวนี้เนาะชาร์จจิ้นตัวนี้เนาะมันจะเขียนเข้ามาชาร์จจิ้งเคแล้วก็เสียบเข้าไปเลยเนาะอ่ามันจะมีไฟเด้งขึ้นมาณน,นี่เนาะทุกคนหลังจากนั่นเนาะทุกคนเอามาในตัวนี้นี่เนาะตัวนี้เป็นเครื่องที่วาเฮาสำหรับท่วาเฮาตรงการอัดเสียงเนาะ ตัวนี้เนาะเป็นสายที่ว่านําเสียงเข้าโทรศัพท์ของเฮาเนาะทุกคนอย่างเ่นคอยจะเอาเป็นอัดเสียงในคอมพิวเตอร์เนาะคอยจะเอาเป็นคอมพิวเตอร์เอาเนาะทุกคนอ่าสำหรับสายตัวนี้เนาะทุกคนเฮามันจะมีสองอันเนาะมันจะมีลายหนึ่งแลวก็ลนยสองเนาะคอยจะเลือกเป็นสองหรือว่าหนึ่งก็ได้เนาะทุกคนฟึบอ่าทีนี้ในฟังนี่เนาะสมมุติว่าเขาใส่โทรศัพท์เขาก็เสียบใส่บอนอัน เสียบสายเบ้าสายฟังหูของเขาหนาอทุกคน <C y pt o> เขาสามารถของ่อยเป็นคอมพิวเตอร์เนาะ่อยจะอัดในคอมพิวเตอร์เนาะ่ <C y pt o> อยก็จะปักลงในคอมพิวเตอร์เนาะปึ๊บโอเคที่นี่คอยจะใส่โปรแกรมพเมีปูเนาะในการอัดเสียงครั้งนี้เนาะทุกคนโอเคเนาะทุกคนที่นี่เขาเขาต้องมีสายแจ็คเข่าลำโพงของเขาเนาะทุกคนอ่าสำหรับคนที่ว่าบ่ามีลำโพงบ่มีตู้เนาะเขาก็สามารถเสียบเบ้าสายฟังหูนี่เนาะทุกคน ตัวดีนี่เนาะแนะนมให้ทุกคนเข้าตามที่คอยโชว์ขึ้นในหน้าจอเนาะเสียบเขาเลยเนาะเป็นไม้ฟังหูเนาะทุกคนเวลาเขาอัดเสียงแล้วเขาสามารถฟังที่ว่าเขาอัดได้เนาะหรือว่าเขาสามารถต่อลาโพงได้เนาะทุกคนหรือว่าคอยจะใช้สายตัวนี้เนาะต่อเข่าตู้เนาะทุกคนนี่ตัวเขาาห้มาเรียบร้อยเนาะเขาจะเอาด้านหนึ่งแล้วนํามาเสียบลาโพงของเขาเนาะทุกคนนี่เนาะเสียบลาโพงเลยทีนี่เขามาเปิดไฟตัวนี้เนาะ แล้วมาเปิดไฟตัวนี้เนาะให้จิ้มข้างเนาะทุกคนข้างจิ้มปะโอเคมันจะออกไฟแดงแบบนี้เนาะฮัลโหลฮัลโหลโอเคทุกคนที่นี่ขอจะใส่โปรแกรม Adobe Premiere Pro ในการอัดเพลงเนาะทุกคนที่นี่เฮาพร้อมแล้วเฮาก็ามาอัดกันได้เลยเนาะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่าลำโพงมันจะอันนั้นเนาะทุกคนที่นี่เรามาลงตัวนี้กันเนาะทุกคนฮัลโหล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 โอเค ตัวนี้จะเป็นเสียงที่ว่าโอเคเนาะทุกคนทีนี้เรามาลงซาวการ์ดห้องละทีนี้ในฟังตัวนี้เนาะมันจะเป็นเสียงแหลมเนาะทุกคนป๊อปเสียงแหลมเลยก็เสียงทุ่มเนาะตัวนี้จะเป็นป๊อปเสียงแหลมแลยก็เสียงทุ่มเนาะทุกคนเป็นแบบนี้เนาะตัวนี้เป็นเสียงแหลมเสียงทุ่มตัวนี้เป็นเบสเนาะทุกคนที่จริง เวลาอัดสำคัญคือตัวรีคอร์ดตัวนี้เนาะเขาต้องเด้เปิดเนาะทุกคนตัวนี้มิวสิกเป็นเสียงมิวสิกกซื้อเนาะตัวนี้เนาะและตัวตวมานี่คือเสียงมอนิเตอร์เนาะและตัวนี้จะเป็นเสียงเอฟเฟกต่างๆที่ว่าเาเทให้่มาเนาะทุกคนและตัวนี้สำหรับตัวใหญ่เนาะด้านขวามือของค่อยเนาะจะเป็นเสียงที่ว่าอยู่ในห้องสตูดิโอเนาะจะเป็นเสียงสะท้อนเนาะทุกคน ฮัลโหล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 ฮัลโนึ่งสองสามสี่อ่าถามว่าเขาเปิดมันจะเป็นเสียงสะท้อนแบบอยู่ในห้องเนาะทุกคนทีนี้ตัวนี่นเนาะเป็นเสียงป๊อปเสียงตัวนี้ตัวตัว,ตวป๊อปเสียงเนาะแต่มันดังซ้ำๆเสียงแล้วก็ป๊อปเสียงทีนี้เราลงมาอัดเพลงในโปรแกมมรม Adobe Premiere Pro ลงมึงเนาะทุกคนกคน,นี่ขอจะใส่ตัวนี้ลงมึงเนาะ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่โอเคทุกคนที่นี่จะขออนุญาตอาปลดสายลำโพงนี่เนาอทุกคนจะเอาสายสะบอเอาส่แล้วกับห้องเพียงเนอโอเค ที่สำคัญเนาะอย่าลืมโตสายตัวคอมพิวเตอร์ของเขามาทีเซอการ์ดของเขาในตัวลายหนึ่งนี่เนาะมันจะเป็นสายอัดเสียงเนาะแล้วเขากลับมาเอาหูฟังหูฟังนี่เขาใส่ก็ได้เพราะใส่ก็ได้เนาะทุกคนจะเป็นการฟังเสียงตัวเองซื้อเนาะตัวนี้เนาะที่นี่เขามาอัดเสียงกันเนาะทุกคนโอเคค่อยจะมาเริ่มอัดเลยใน Adobe Premiere Pro เนาะทุกคนเริ่มกันเลยเนาะปึ๊บ เอามาห้องกันเลยในวันนั้นอ้ได้พบน้องมันอาจเป็นเรื่องบังเอิญสิ่งที่ต้องประเสริฐคืออยากให้น้องได้ดีโอเคที่นี่เฮามาฟังกันเนาะในอันที่เฮาอา,านเนาะว่ามันเป็นแนวใดเนาะ ในวันนั้นอ้ได้ปลกนมันอาจเป็นเรื่องบังเอิญสิ่งที่ต้องบระเสร์ตคืออยากที่น้องได้ดีอ่ากะจะได้เสียงประมาณนี้เนาะทุกคนอ่าสำหรับวิธีการอ่าประกอบซาวการ์ดวีแปดเนาะทุกคนก็นง่ายเพียงสานี้เนาะถือว่า สำหรับใครที่ซื้อมาใหม่ๆเนาะก็ลลงไปปั๊บไปนำวิธีนี้ใส่ลางเบิ่งเนาะมันกับ่บมีหอย่างยากเนาะทุกคนมันกับ่บมีหอย่างยากเนาะมันก็มีคู่มืออยู่ในนี้น,นี่เนาะทุกคนอ่าเอากระเบ,บิ่งตามคู่มือนี่ก็ได้เนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี